สวัสดีครับพี่น้องพนักงานโรงโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนที่รักทุกท่านนะครับผม มรสุมที่มากับลมฟ้าอากาศเนี่ยมันก็อาจจะไปไปมาๆตามฤดูกาลที่ มันหมุนเปลี่ยนเวียนไปตามตามรอบฤดูกาลนะครับแต่ว่ามรสุมชีวิตเนี่ยบางทีมันก็มาโดยไม่ได้เลือกฤดูกาลและบางทีมันก็ อยู่นานกว่ามรสุมทั่วๆไปและบางทีมันพัดพาสิ่งที่มีคุณค่าหลายสิ่งหลายอย่างไปจากชีวิตของเราด้วย แต่ถึงกระนั้นก็ตามถึงกระนั้นก็ตาม มรสุมชีวิตเนี่ย จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราอยู่ในทางของพระเยซูคริสต์นะฮะแม้แต่มรสุมชีวิตก็มีเป้าหมายของตัวมันเองและก็สามารถจะพัดพาเราไปสู่ สถานที่ที่อาจจะทำให้เราต้องเปลี่ยนเส้นทางไป แต่ถ้าตราบใดที่เราอยู่อยู่ในพระเยซูคริสต์เนี่ยเป้าหมายของเราจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปอันที่จริงอาจจะดีกว่าเดิมด้วยซ้ำไปโดยที่เราไม่รู้ตัวมรสุมนั้นอาจจะพัดพาเราไปสู่เส้นทางที่เราควรจะไปมากกว่าเพียงแค่เส้นทางที่เราอยากจะไปเท่านั้น ในวันนี้อยากจะชวนพี่น้องมาระลึกถึงเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งในชีวิตของ ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นอัครทูตของพระเยซูคริสต์ชื่อว่าเปาโลนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณ สองพัน ปีที่แล้วแล้วเกิดขึ้นในพระธรรมกิจการบทที่ ยี่สิบเจ็ด และบทที่ ยี่สิบแปด ในเวลานั้นเนี่ยนะครับอัครทูตเปาโลเนี่ยถูกกล่าวหาครับว่าเป็นคนที่สร้างความเดือดร้อนวุ่นวายทั้งๆที่ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนจริงๆแล้วก็พอขึ้นโรงขึ้นศาลกันเนี่ยก็พิสูจน์ไม่ได้ว่าท่านมีความผิดจริงตามกฎหมายจนกระทั่งในที่สุดเนี่ยท่านรู้สึกว่าถูกกลั่นแกล้งนะครับว่าไม่คือถูกแช่ในอยู่ในคุกอ่ะเป็นปีๆโดยที่ไม่พิจารณาคดีสักทีให้มันจบสักทีแล้วก็ถูกขังลืมไว้อย่างนั้นจนท่านต้องบอกว่าขอ ส่งฎีกาไปสู่ศาลที่สูงกว่านี้เพื่อจะตัดสินคดีของท่านว่าจริงๆแล้วท่านไม่ได้มีความผิดแล้วก็ปล่อยท่านได้แล้วนะครับ ปรากฏว่าท่านก็เลยถูกส่งตัวนะครับจากดินแดนอิสราเอลในบ้านเกิดเมืองนอนของท่านเนี่ยนะฮะไปสู่กรุงโรมซึ่งเป็นเรียกว่าศาลสูงในเวลานั้นก็ได้เพราะท่านเองก็ ยื่นฎีกาถึงซีซ่าพอยื่นฎีกาถึงซีซ่าก็ต้องเดินทางไปรับการพิจารณาคดีจากซีซ่าที่กรุงโรม ขณะที่เดินทางจากอิสราเอลไปยังกรุงโรมเนี่ยนะครับถ้าพี่น้องจินตนาการไปด้วยกันเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับการที่เดินทาง จาก ด้านขวาล่างไปด้านซ้ายบนคิดอย่างนี้แล้วกัน <laughs> ถ้าเป็นถ้าเป็นแบบคิดถึงทะเลทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะฮะแล้วก็อิสราเอลเนี่ยจะอยู่ทางด้าน ทางด้านซ้ายมือของพี่น้องนะครับนะแล้วก็ทางกรุงโรมเนี่ยจะอยู่ทางด้าน ขวาไอ้ด้านด้านโทษทีครับเอาใหม่อีกทีนึง <laughs> ถ้าเกิดถ้าเกิดพี่น้องเห็นทะเลเมดิเตอร์เรเนียนอยู่ตรงกลางเนี่ยนะฮะ ทางด้านขวามือของพี่น้องเนี่ยจะเป็นประเทศอิสราเอลทางด้านขวาล่างเนี่ยเป็นอิสราเอลแล้วก็ทางด้านซ้ายบนเนี่ยจะเป็นยุโรปแล้วก็เป็นกรุงโรมอยู่ตรงนั้นก็จะเดินทางจากจุดที่เป็น จากด้านของพี่น้องเนี่ยจะเป็นทางด้านขวาล่างไปสู่ซ้ายบนนะอันนี้ก็คือเส้นทางที่เดินทางขึ้นไปนะครับนะ ปรากฏว่าขณะที่เดินทางไปเนี่ยนะครับเดินเปาโลก็เดินทางไปในฐานะนักโทษเพราะว่าตอนนี้ยังพิจารณาคดีไม่เสร็จก็เลยยังถูกคุมตัวอยู่แล้วก็ยังยังอยู่ในฐานะนักโทษอยู่นะครับผม ขณะที่เดินทางไปเนี่ยก็มีคนที่คุมตัวเปาโลอยู่และ ขณะนั้นเองก็ คนที่คุมตัวเปาโลก็จะเป็นคนตัดสินใจว่าเราจะไปเรือลำไหนจะอะไรไม่ใช่มีเปาโลคนเดียวเท่านั้นที่เป็นนักโทษแต่มีนักโทษอยู่ด้วยกันในเรือเนี่ยหลายคนทั้งหมดสองร้อยเจ็ดสิบหกคนทั้งกะลาสีเรือทั้งอะไรทั้งหมดเรียบร้อยแล้วรวมนักโทษทั้งหลายด้วยแต่ว่าคือนักโทษไม่รู้ว่ากี่คนแต่แน่ๆทั้งเรือเนี่ยมีสองร้อยเจ็ดสิบหกคน พอเดินทางไประระระยะหนึ่งครับปรากฏว่าเกิดพายุนะฮะแล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ยพระเจ้าทรง บอกกับเปาโลแล้วบอกว่าจะเกิดพายุนะและเปาโลเนี่ยก็เตือนคนอื่นว่าอย่าอย่าเพิ่งเดินทางในเวลานี้เลยจอดรออยู่ก่อนที่ท่าเรือใดท่าท่าเรือหนึ่งในในเดือนประมาณเดือนตุลาก่อนที่จะเดินทางต่อไปเพราะว่ามันจะเกิดพายุ แต่พวกเขาไม่ได้ฟังเปาโลพวกเขามีความมั่นใจในตัวเองสูงมากในฝีมือการเดินเรือของพวกเขาและเขาก็เดินทางต่อไปในเรือนั้นจนกระทั่งในที่สุดเนี่ยเรือก็ถูก ลมของ ทางลมบกเนี่ยนะครับพัดออกไปนอกฝั่งมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งควบคุมไม่ได้แล้วพระคัมภีร์ก็บันทึกว่าพวกเขาเนี่ยอยู่ท่ามกลางพายุนะสิบสี่วันสิบสี่คืนสองอาทิตย์นะครับพี่น้องโอ้โหมันหนักหนาพอสมควรนะไม่มีแสงแดดไม่มีอะไรเพราะว่าพายุมามันก็แบบว่า ต้องวนเวียนอยู่ตรงนั้นนะฮะแค่เราขึ้นเรือไปแล้วแบบเรือขยกเขยกสักชั่วโมงเราก็แย่แล้วนะอันนี้อยู่ท่ามกลางทะเลสิบสี่วันสิบสี่คืนโดยไม่สามารถจะควบคุมทิศทางเรือได้จนกระทั่งในที่สุดเนี่ยทุกคนก็คิดว่าจะต้องตายกันที่นี่ซะแล้วแล้วก็แม้แต่พวก กลุ่มทหารที่คุมตัวเปาโลมาเนี่ยนะครับก็คิดในใจบอกว่าเอางี้ดีกว่า ฆ่าพวกนี้ทิ้งให้หมดเลยเราจะได้ไม่ต้องไปรับโทษเพราะว่าในยุคนั้นในกฎหมายของโรมันก็คือว่าถ้าผู้คุมนักโทษนะครับปล่อยให้นักโทษหนีไปได้พวกเขามีโทษสถานเดียวคือต้องตายดังนั้นเขาคิดในใจว่าฆ่านักโทษทิ้งซะดีกว่าเรามีโทษในฐานะฆ่านักโทษดีกว่าที่เรามีโทษในฐานะที่ปล่อยนักโทษหนีไป เขาคิดว่าเขาจะเอาโทษที่น้อยกว่าพูดง่ายๆจะเลือกเอาตัวเองรอดแต่ว่าผู้คุมตัวเปาโลเนี่ยก็ได้รับการทรงนำจากพระเจ้ามีความเมตตาเปาโลไม่อยากให้เปาโลเนี่ยติดร่างแหในการถูกฆ่าไปด้วยเพราะโดยปกติเหตุการณ์อื่นน่าจะถูกฆ่าไปแล้วฮะนะแต่ตอนนี้เขาไม่ต้องการให้เปาโลตายเขาเลยบอกว่าอย่าฆ่าใครทั้งสิ้นไม่ได้แล้วพวกเราจะไปด้วยกันเพราะว่าเปาโลได้บอกพวกเขาไว้อีกอย่างหนึ่งบอกว่านะพระเจ้าจะอยู่กับพวกเราและพระเจ้าจะ ให้พวกเราเนี่ยปลอดภัยกันทุกคนขอเพียงอย่างเดียวก็คือว่าพวกเราต้องหวังดีต่อกันและกันไม่ทำร้ายกันและไม่หนีกันไปไหนพูดง่ายๆคือต้องเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอยู่บนเรือลำเดียวกันนี้ต่อไปและเปาโลได้รับคำเตือนจากพระเจ้าด้วยว่าเราอาจจะเสียเรือลำนี้แต่เราจะไม่เสียชีวิตของเรา ไม่มีใครจะต้องตาย แต่อาจจะต้องเสียทรัพย์สินที่มีอยู่ ทั้งหมดเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมาจากไหน เกิดขึ้นมาจากความดื้อดึงที่ไม่เชื่อเปาโลตั้งแต่แรก ว่าเปาโลบอกแล้วว่าอย่าอย่าออกเดินทาง อย่าออกเดินทาง เขาก็ไม่เชื่อ แล้วเขาก็ต้องแล้วเขาก็ออกเดินทาง ดังนั้นการต้องสูญเสียทรัพย์สินสูญเสียเรือเนี่ยโทษใครไม่ได้ นอกจากโทษความมั่นใจเกินตัวของพวกเขาเอง แต่ในเวลานี้ถึงกระนั้นก็ตามนะครับ เปาโลก็บอกว่าพระเจ้าได้ประทานสิ่งที่เรียกว่า second chance นะให้ โอกาสครั้งที่สองกับพวกเราในการที่เราจะรวบรวมจิตใจแล้วก็ไม่หนีกันไปไหน อยู่บนเรือลำนี้ต่อไป ไม่ฆ่าแกงกัน ไม่ทำร้าย ไม่ประทุษร้ายกัน และไม่เอ่อเรียกว่าหักหลังกันและกันนะฮะ ก็มีลูกเรือกาลาสีบางคนนะพยายามจะหักหลังด้วยการจะเอาเรือเล็กลงแล้วก็จะหนีไป พอเปาโลเห็นเข้าเปาโลไม่ได้อย่าอย่าหนีไปต้องอยู่ด้วยกัน เสร็จแล้วปั๊บพวกนายทหารที่มากับเปาโลนะฮะ นายทหารที่มากับเปาโลเนี่ยต้องเป็นผู้คุมเปาโลใช่ไหมครับ แต่ในเวลานี้เนี่ยนายทหารเหล่านั้นรู้แล้วว่าสิ่งที่เปาโลพูดเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องจริง เขาเชื่อฟังเปาโลหมดเลยครับ ในเวลานี้คนที่เป็นกัปตันเรือที่แท้จริงเนี่ยไม่ใช่กัปตันเรือแล้ว แต่คืออัครทูตเปาโลที่บอกให้ทำอะไรทุกคนก็เชื่อฟังหมดแล้ว เพราะว่าตอนแรกไม่เชื่อฟังท่านทำให้เกิดเหตุการณ์ต้องมาเผชิญมรสุมแบบนี้ ตั้งแต่นี้ต่อไปทุกคนเชื่อฟังท่านหมดเลย จนกระทั่งในที่สุดท่านก็บอกว่าอ่ะ ลุกขึ้นกินข้าวกันเถิด เพราะว่าในที่สุดพวกเราจะปลอดภัยเราจะได้มีกำลังในการที่จะว่ายน้ำเข้าฝั่ง เพราะรู้ว่าจะ เรือจะแตกแล้วเราจะต้องหนีเข้าฝั่งนะฮะ ในที่สุดทุกคนก็มีกำลังใจแล้วรู้ว่าสิ่งที่เปาโลพูดนั้นเป็นความจริง สิ่งที่พระเจ้าตรัสผ่านทางเปาโลนั้นเป็นความจริง จึงลุกขึ้นมากินข้าวแล้วก็มีกำลังกัน และในที่สุดเนี่ยเรือก็เริ่มจะ ถูกพัดเข้าไปใกล้หมู่เกาะแห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็เริ่มเห็นแบบเกาะอยู่ลางๆอยู่ แต่ในที่สุดพอพอเข้าไปปั๊บเนี่ย เนื่องจากเกาะนั้นเนี่ยมันไม่มีแบบว่าท่าเรือเป็นปกติที่จะให้เข้าจอดเนี่ย มันก็เข้าไปสู่บริเวณที่มันเป็นน้ำตื้น แล้วก็ปรากฏว่าคลื่นก็ซัดเรือกระแทกแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นจนกระทั่งในที่สุดเรือก็แตก แล้วก็ ทุกคนก็ต้องสละเรือ คนที่ว่ายน้ำได้เนี่ยก็ว่ายน้ำเข้าไปด้วยตัวเอง ส่วนคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นเนี่ยก็เกาะพวกเศษไม้ที่ เป็น เศษไม้ที่เกิดจากการที่เรือแตกนะครับเข้าฝั่งทุกคนจึงรอดเข้าฝั่งอย่างปลอดภัยอย่างที่เปาโลพูดนะครับ พระคัมภีร์บันทึกมาจนถึงตอนนี้ก็บอกว่าครั้นรอดพ้นภัยแล้ว พวกเราจึงรู้ว่าเกาะนั้นนะชื่อมอลตา เกาะมอลตานี่ก็ เมื่อไปดูในแผนที่แล้วก็พบว่าอยู่ทางใต้ของทวีปยุโรป อยู่ห่างจากกรุงโรมที่เปาโลเนี่ยมีเป้าหมายปลายทางจะเดินทางไปเนี่ยประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย กิโลเมตร แปดร้อยถึงเจ็ดร้อย กิโลเมตรเนี่ย ถ้าวัดจากกรุงเทพไปทางภาคเหนือก็เชียงใหม่พอดีครับใช่ไหมครับมีใครมาจากเชียงใหม่บ้างพอจะอู้กะ <laughs> ว่าว่าเส้นทางประมาณเท่าใด <laughs> พอเหมือนไหมครับพี่น้องคนเหนือบอกดี <laughs> ก็ประมาณเจ็ดร้อยกิโลเมตรนะครับซึ่งเดินทางด้วยรถยนต์มันก็ไกลพอสมควรอยู่แล้วนะถ้าเกิดว่าเดินทางด้วยเรือยิ่งไกลเข้าไปใหญ่นะครับก็ไกลจนถึงขั้นที่เรียกว่าเกาะมอลตาเนี่ยนะฮะในเวลานั้นเนี่ย เวลาที่คน จากเมืองหลวงกรุงโรมเนี่ยไปเจอคนเกาะมอลตาเนี่ย จะเรียกคนเกาะมอลตาว่าคนป่า ใช้คำพูดแรงมากในภาษาเดิมนะคนป่าหมายความคนที่อยู่ห่างไกลแล้วก็ไม่ได้อยู่ใกล้กับเมืองใหญ่นะครับแล้วก็ พอถึงจุดนั้นเนี่ยก็พบว่า พวกชาวพื้นเมืองนะครับมีความกรุณาแก่พวกเราผิดปกติคำว่าชาวพื้นเมืองเนี่ยในภาษาเดิมใช้คำว่าชาวป่า นะ เขาไม่ได้ต้องการที่จะพูดแบบ ดูถูกเหยียดหยามนะครับมันเป็นคำพูดที่เขาใช้เรียกเท่านั้นเองกับคนที่แบบอยู่ห่างไกลมากจากพวกเขานะฮะพวกชาวพื้นเมืองมีความกรุณาแก่พวกเราอย่างผิดปกติอย่างผิดปกติเนี่ยจริงๆแล้วในภาษาเดิมก็แปลได้สองอย่างแปลว่าผิดปกติจริงๆก็ได้หรือแปลว่าพิเศษก็ได้คือไม่ปกตินะก็คงจะเป็นเพราะว่า ปกติแล้วเนี่ย ถ้าพายุขนาดนี้ไม่น่าจะรอดมาได้แต่ถ้ารอดมาได้เนี่ยคนเหล่านี้คงจะรู้สึกว่าเฮ้ยคุณมีพระดีแน่นอนเคยเจอไหมเวลาที่เรารู้สึกว่าใครแบบรอดจากเหตุการณ์วิกฤตอะไรมาได้เนี่ยเราจะรู้สึกแบบเฮ้ยอยากจะฟังจากเขาว่าคุณมีพระอะไรคุณถึงได้รอดมาได้คุณมีดีอะไรคุณถึงได้รอดมาได้แล้วเราอยากจะปฏิบัติต่อเขาเป็นพิเศษอาจจะอยู่ในกรณีนี้ก็ได้นะฮะชาวพื้นเมืองก็เลยแบบกรุณาแล้วก็ปฏิบัติต่อพวกเราอย่างเป็นพิเศษว่าพวกคุณจะต้องเป็นคนดีแน่เลยที่รอดมาได้กันครบทุกคนนะครับจากพายุจากไอ้มรสุมนี้มันเป็นไปได้ว่าคนบนเกาะนี่คงจะรู้เหมือนกันว่ามันเกิดมรสุมที่ผิดปกติที่ที่ไม่น่าจะมีใครรอดได้แต่พวกเขาก็รอดมาได้เขาต้องมีอะไรดีบางอย่างนะ คนพื้นเมืองเหล่านี้ก็เลยก่อไฟรับรองเราเพราะฝนตกแล้วก็หนาวนะครับหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ เปาโลฮะก็เก็บกิ่งไม้แห้งนะครับ มัดหนึ่งมาใส่ไฟเปาโลนี่นะครับก็ตอนนี้นะครับเป็นเรียกว่ามีคนนับหน้าถือตาแล้วทุกคนก็เชื่อฟังเปาโลเปาโลไม่ต้องทำอะไรก็ได้ให้คนอื่นปฏิบัติก็ได้แต่ท่านก็ถ่อมใจลงแล้วก็ยินดีปฏิบัติผู้อื่นนำกิ่งไม้แห้งมาช่วยกันให้ความอบอุ่นแก่สังคมนะครับแต่ถึงกระนั้นก็ตามปรากฏว่ามีงูพิษตัวหนึ่งฮะออกมาเพราะถูกความร้อนนะเปาโลก็กำลังลองนึกภาพครับกำลังถือแบบ ฟ่อน กิ่งไม้ใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรดี <laughs> นั่นแหละครับนะเป็นแบบพุ่มกิ่งไม้นะกำลังจะใส่ลงไปในน้ำในในไฟนั้นปรากฏว่างูนั้นก็ พุ่งออกมาแล้วก็ฉกแล้วก็ไงครับกัดมือของเปาโลติดอยู่อืมผมใช้คำว่าฉกก็ไม่ถูกนะปกติงูมันฉกเนี่ยฉกไปว่าอะไรครับ แปลว่ากัดปล่อยใช่ไหมจุกอันนี้ก็คือฉกแต่ตอนนี้มันทำอะไรครับ กัดมือของเปาโลแล้วไม่ยอมปล่อยด้วยมันผิดปกติเข้าไปใหญ่เลยใช่ไหมปกติงูมันต้องรีบกัดแล้วปล่อยเพราะมันก็กลัวเหมือนกัน <laughs> แต่ตอนนี้มันกัดไม่ยอมปล่อยมันจะเอาตายครับพูดง่ายๆนะดูเหมือนว่าขณะที่เราเองเผชิญมรสุมมาครั้งที่หนึ่งมีคนเข้าใจผิดเรา ว่าเราก็ไม่ได้ทำอะไรผิดแต่คนก็เข้าใจผิดเราเราต้องมาอยู่ในเรือที่เราไม่ควรจะอยู่ แล้วเราก็ต้องมาเผชิญมรสุมที่เราไม่ควรจะเผชิญ เราก็ต้องมาถูกตราหน้าว่าเป็นคนที่ไม่ครับ ทำผิดทั้งๆที่ยังไม่ได้ทำผิดพอรอดจากมรสุมนั้นมาได้ขึ้นมาบน บกคนอื่นเขาก็ปลอดภัยดีมีไฟอบอุ่นแต่เราเป็นคนเดียวที่ถูกงูกัด มันจะเกิดอะไรขึ้นครับถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับเรา คงคงจะคิดว่าคุณนี่เป็นคงจะเป็นคนที่เอ่อไม่ไม่ซวยมากๆก็ต้องเป็นคนที่แย่มากๆอ่ะจนถึงขั้นที่เรียกว่าอืม จะรอดอยู่แล้วเชียวคนอื่นเขาก็รอดกันหมดดูสิเนี่ยเดือดร้อนอยู่คนเดียว แสดงว่าพระคุณไม่น่าจะเป็นพระดีแต่คนอื่นเนี่ยน่าจะมีพระดีกว่าคุณเป็นไปได้นะอาจจะมีความคิดอย่างนั้นอยู่แล้วมันก็เป็นจริงครับ เมื่อพวกชาวพื้นเมืองนั้นเห็นว่าเห็นงูเนี่ย ติดห้อยอยู่ที่มือของเปาโลจึงพูดกันว่า คนนี้คงเป็นผู้ฆ่าคนแน่นอน จริงๆแล้วเปาโลฆ่าคนไหมครับ ไม่ได้ฆ่านะช่วยเหลือชีวิตคนด้วยซ้ำไปนะครับนะคนอื่นต่างหากที่เป็นนักโทษที่เหลือเนี่ยควรจะได้รับโทษแต่เขาเนี่ยไม่ได้เป็นนักโทษที่แท้จริงด้วยซ้ำไปแต่เขาถูกตราหน้าแล้วก็ถูกเข้าใจผิด และชาวพื้นเมืองพูดต่อว่าถึงแม้ว่ารอดพ้นจากทะเลแล้วเจ้าแม่แห่งความยุติธรรมก็ยังไม่ยอมให้รอดตายไปได้ นะครับนะ ตัวเองเป็นคนที่พยายามช่วยเหลือทุกคนบนเรือแต่ถูกเข้าใจผิดซ้ำสองว่าเป็นคนที่น่าจะเป็นคนที่ชั่วถึงขั้นที่เจ้าแม่แห่งความยุติธรรมเนี่ยไม่ยอมให้รอดตายไปได้ถ้าพี่น้องถึงจุดนี้เนี่ยพี่น้องจะตอบสนองไงครับ วันนี้เราอาจจะอยู่ในเรือบางลำสถานการณ์บางสิ่งที่ดูเหมือนเป็นมรสุมชีวิตอาจจะเป็นมรสุม ทางด้านสุขภาพหรือเปล่าที่เราต้องต่อสู้อยู่ทำไมคนอื่นเขาปลอดภัยทำไมฉันต้องป่วยอยู่ป่วยอยู่คนเดียว อาจจะเป็นมรสุมทางด้านการเงินหรือเปล่า ทางเศรษฐกิจหรือเปล่าทำไมคนอื่นเขาเอาตัวรอดไปได้ลืมตาอ้าปากกันได้ในช่วงที่ผ่านมาแต่ฉันยังย่ำอยู่กับที่ฉันยังเป็นหนี้เป็นสินยังต้องต่อสู้เรื่องนี้มากมายทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้เหมือนมีงูมากัดติดอยู่ที่มือฉันอยู่คนเดียวทั้งๆที่ฉันก็หวังดีกับทุกคนฉันฉันก็ ทั้งๆที่ฉันก็ทำในสิ่งที่พระเจ้าเรียกให้ทำอยู่ตลอดเวลา หรือมันอาจจะเป็นมรสุมด้านความสัมพันธ์กับใครบางคน ที่เราเองก็พยายามอย่างเต็มที่แล้วในการที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีแต่ถึงกระนั้นก็ตามเขาก็ดีต่อทุกคนหมดแต่ก็ยังรู้สึกแย่ต่อฉันอยู่ยังรู้สึกโกรธเคืองฉันอยู่ฉันทำอะไรผิดเหรอฉันก็ทำในสิ่งที่ฉันควรจะทำอยู่ตลอดเวลาและเขาก็ยังกัดไม่ปล่อยอยู่นั่นแหละเหมือนไอ้งูตัวนี้ที่ปกติมันจะต้องมันจะต้องปล่อยสักทีแต่มันก็กัดไม่ปล่อยสักทีมันอะไรกันและสังคมก็เข้าใจผิดฉัน ถึงจุดนี้อะไรครับปกติแล้วเนี่ยชาวพื้นเมืองเนี่ยเห็นไหมครับพระคัมภีร์บอกตะกี้เนี่ยว่าชาวพื้นเมืองเนี่ยทำไมครับ ปฏิบัติ ต่อทุกคนเนี่ยดีนะครับใช่ไหมครับอ่ะเราไปดูต่อแล้วเขาปฏิบัติต่อเปาโลยังไง ถ้าพี่น้องเจอคนงูกัดเนี่ยแล้วถ้าพี่น้องมี วิธีการช่วยเหลือจะช่วยไหมครับ ต้องช่วยนะใช่ไหมถ้าเกิดมีคนงูกัดแล้วเราช่วยได้นะเราเป็นโรงพยาบาลเนี่ยเราก็ต้องอยากจะช่วยนะครับนะแต่คนเหล่านี้ครับ เปาโลได้สะบัดมือให้งูตกลงไปในไฟแล้วก็ หาเป็นอันตรายแต่ประการใดไม่ในเวลานั้นนะฮะ ฝ่ายเขาทั้งหลายคอยดูอยู่ keyword คือคอยดูอยู่แทนที่จะเข้าไปช่วยรักษาแทนที่จะไปช่วยหายงหายามาช่วยรักษาไปคอยดูไปนั่งอ่ะพวกเรามามาดูมาดูคนนี้คนที่ ดูเหมือนเป็นคนไม่ดีคนนี้นะที่ชื่อเปาโลเนี่ยคิดว่าท่านจะบวมขึ้นหรือก็ล้มลงตายทันทีแสดงว่าเขารู้ว่างูเนี่ยเป็นงูที่มีพิษร้ายแรงใช่ไหมครับ ว่าเอ้ยเดี๋ยวมันต้องบวมแล้วต้องตายแน่เพราะเขารู้แน่ว่างูประเภทนี้กัดแล้วมันผลจะเป็นยังไงเขาก็มารุมดูเปาโลแทนที่จะช่วยกันรักษาเปาโลคงจะเป็นเพราะว่าเขาคิดว่าเปาโลสมควรทำไมครับ ตายแล้วล่ะ เขาก็เลยไม่ได้ช่วยเหลืออะไรไปเฝ้าดูเปาโลเฉยๆแต่ครั้นเขาคอยดูอยู่ช้านานไม่ได้เห็นว่าท่านเป็นอะไรเขาจึงทำไมครับ กลับถือว่าท่านเป็น พระไปเลยภาษาเดิมคือกลับถือว่าท่านเป็นเทพไปเลยอุ้ยนี่เป็นเทพลงมาจุติหรือเปล่างูกัดแล้วไม่เป็นอะไร คือคนเราในเวลาที่ เป็นสายมูจริงๆนี่ก็มูประเภทว่าไม่ไม่ได้คิดอะไรว่ามันเป็นอะไรก็เชื่อตามที่ตัวเองคิดอย่างเดียวเลยนะครับนะอันนี้พอเห็นว่าเปาโลเนี่ยปลอดภัยเนี่ยก็นึกว่าเปาโลเป็นเทพแต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกครับที่มีคนเข้าใจผิดเปาโลและคิดว่าท่านเป็นเทพจริงๆแล้วท่านเคยเอ่อเคยผ่านประสบการณ์หลายสิ่งหลายอย่างและคนอื่นคิดว่าท่านเป็นเทพเพราะว่าไม่ตายนะหลายครั้งแต่ว่าในที่สุดแล้วปรากฏว่า เปาโลไม่เคยเคลมเครดิตตรงนี้แล้วทำให้คนอื่นเข้าใจผิดแล้วก็ทำให้ตัวเองกลายเป็นคนที่ดูดีหรือประกาศข่าวประเสริฐผ่านทางเครดิตปลอมๆนี้นะครับแต่เปาโลก็ปฏิเสธนะเราก็มั่นใจว่าทั้งครั้งนี้ก็น่าจะเหมือนกันท่านคงปฏิเสธแล้วครับถึงแม้พระคัมภีร์จะไม่ไม่ได้บันทึกก็ตาม หลังจากนั้นครับท่านก็รอดไปได้นะฮะ ปรากฏว่าเหตุการณ์มันพลิกอีกด้านหนึ่งกลับตาลปัตรไปก็คือว่าเจ้าแห่งเกาะนั้นนะครับชื่อปูบลิอัสนะครับ มีไร่นาอยู่ใกล้ตำบลนั้นอย่าลืมนะครับว่าตรงนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ย พวกที่ขึ้นมาจาก การเผชิญมรสุมเนี่ยมีทั้งหมดสองร้อยเจ็ดสิบหกคนนะครับแล้วก็เจ้าแห่งเกาะนั้นเนี่ยชื่อปูบิอัสมีไร่นาอยู่ตำบลนั้นท่านได้ต้อนรับเลี้ยงดูพวกเราไว้อย่างดีสามวัน การเลี้ยงคนสองร้อยเจ็ดสิบหกคนเป็นเวลาสามวันเป็นอย่างดีเนี่ยมันจะต้องมีทรัพยากรมหาศาลเลยทีเดียวในการที่จะดูแลพวกคนเหล่านี้ใช่ไหมเหมือนเรามีค่ายย่อยๆอยู่ ค่ายหนึ่งอ่ะใช่ไหมเราจัดค่ายทีหนึ่งก็สามวันนะแค่จัดค่ายครั้งหนึ่งสามวันเลี้ยงดูคนสักร้อยกว่าเราก็แย่แล้วใช่ไหมอันนี้สองร้อยเจ็ดสิบหกคนต้องมีทรัพยากรมากมายในการที่จะดูแลคนเหล่านี้นะ เจ้าแห่งเกาะนั้นก็ดูแลพวกเราเป็นอย่างดีสามวันนะครับ ปรากฏว่าฝ่ายบิดาของปูบลิอัสเนี่ยบิดาของเจ้าเกาะเนี่ยนะก็นอนป่วยอยู่แล้วก็เป็นไข้แล้วก็เป็นบิด เปาโลจึงเข้าไปหาท่าน อธิษฐานและวางมือบนท่านรักษาให้หาย ปัจจุบันนี้เราอาจจะรู้สึกว่าเป็นไข้เป็นบิดก็หายารักษาหายได้แต่ในสมัยนั้นมันเสี่ยงตายถึงชีวิตนะฮะถ้าจำได้เนี่ยสมัยรัตนโกสินทร์ตอนกลางหรืออะไรเนี่ยผม จำไม่ได้เป๊ะๆแต่ว่ามีคน คนไทยในกรุงเทพเนี่ย ตายกันเกลื่อนเพราะว่าเป็นโรคบิดนะฮะคือแบบว่าเป็นโรคติดเชื้อทางเดินอาหารเนี่ยถึงขั้นตายได้ทีเดียวเพราะมันไม่มียารักษาที่เฉพาะเจาะจงในยุคนั้นใช่ไหมครับก็ติดกันไปติดกันมาแล้วก็ตายกันเป็นเบือตอนนี้มันเสี่ยงถึงตายเลยทีเดียวนะครับนะ เราจะตอบสนองยังไงครับถ้าเราเป็นเปาโลเมื่อคนที่ เคยดูถูกเหยียดหยามเราคนที่เคยรังเกียจเดียดฉันเราคนที่เคยเข้าใจผิดเราและซ้ำเติมเราเนี่ยกำลังเผชิญกับความทุกข์ยากลำบาก ถึงชีวิตด้วยเช่นกัน เราจะเข้าไปบอกเขาไหมว่าสมน้ำหน้าเธอเคยทำกับฉันมาก่อนนี่ไงพระเจ้าเอาคืนเธอแล้วนี่แหละความยุติธรรมของพระเจ้าที่มีให้กับฉันวันนั้นฉันเดือดร้อนเธอไม่เคยยื่นมือมาช่วยเลยวันนี้เธอเดือดร้อนแล้วเธอเข้าใจแล้วยังว่าคนเดือดร้อนนี่รู้สึกยังไง อันนี้คือหนึ่งในวิธีที่อาจจะตอบสนองได้แต่เปาโลตอบสนองแบบนี้ไหมครับ ไม่เลยเปาโลไม่ได้ตอบสนองอย่างนี้ถึงแม้ว่าคนเหล่านี้เคยทำให้เปาโลเจ็บปวดทำให้เปาโลอายทำให้เปาโลไม่ได้ช่วยเหลือเปาโลอย่างที่เปาโลควรจะได้รับการช่วยเหลือแต่วันนี้เปาโลกลับมีท่าทีที่ดีต่อพวกเขาแล้วก็ช่วยเหลือพวกเขาเป็นบิดเหรอไม่สบายเหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปอธิษฐานเผื่อและเปาโลก็ไปอธิษฐานเผื่อแล้วก็หายครับ ท่านก็หายจากโรคบิดของท่านนะครับนะ หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับนะครั้นทำอย่างนั้นแล้วคนอื่นๆที่อยู่ คนอื่นๆที่เกาะนั้นซึ่งมีโรคต่างๆก็มาหาแล้วก็ก็หายป่วยด้วยน่าจะตั้งเป็นโรงพยาบาล มอลตาคริสเตียนขึ้นมาเลยไม่ใช่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนอย่างเดียวเพราะว่าพอเปาโลรักษาหายมีคนมากมายเข้ามาหาแล้วก็เปาโลก็รักษาหายรักษาหายรักษาหายนะครับนะเกิดเป็นเรียกว่าพันธกิจในการที่จะช่วยเหลือคนมากมายให้พ้นจากความเจ็บป่วยของเขา พร้อมกับได้รับฟังพระกิตติคุณเพราะเราสรุปได้ตรงนี้ด้วยว่าการหายโรคของพวกเขาเนี่ยทำให้เขาฟังพระกิตติคุณแล้วก็น่าจะเชื่อถือในพระเยซูคริสต์ด้วยนะครับหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นเมื่อเมื่อเปาโลนำสิ่งที่ดีมาสู่สังคมไม่ได้ตอบแทนการร้ายด้วยการร้ายแต่ตอบแทนการร้ายด้วยการดีตอบแทนการร้ายด้วยพระคุณของพระเจ้าการให้อภัยการช่วยเหลือการปฏิบัติดีต่อคนที่อาจจะเคยเข้าใจผิดคิดร้ายต่อเรา พอเขาหายกันหมดครับ เขาทั้งหลายจึงให้เกียรติพวกเราหลายประการไม่ได้ให้เกียรติเปาโลคนเดียวด้วยให้เกียรติคนที่เกี่ยวข้องกับเปาโลทั้งหมดนะฮะ เมื่อเราจะแล่นเรือไปจากที่นั่นเนี่ยเขาจึงนำสิ่งของที่เราต้องการมาใส่เรือ อันนี้กล่าวโดย สรุปโดยเข้าใจว่าแสดงว่าอยู่ตรงนั้นเนี่ยมาพอสมควรแล้วก็มีเรือลำเรือลำใหม่เนี่ยมาสู่เกาะนั้นนะครับเราพบว่าถ้าเราอ่านต่อไปเราจะพบว่าเขาอยู่ที่นั่นด้วยกันสามเดือนนะฮะ สามเดือนที่ต้องติดอยู่บนเกาะมอลตานะครับแล้วก็เปาโลเนี่ยคงได้ประกาศข่าวประเสริฐตลอดเวลาสามเดือนนั้นแล้วจึงจะมีเรืออีกลำหนึ่งเข้ามาที่เกาะมอลตาแล้วก็มารับเปาโลกับพรรคพวกเนี่ยไปจากที่นั่นเรือลำนั้นคงจะต้องรับคนได้มากกว่าสองร้อยเจ็ดสิบหกแน่ๆเพราะว่าบวกกับกะลาสีเดิมแล้วก็ลูกเรือหรือผู้โดยสารเดิมแล้วเนี่ยแล้วก็บวกกับอีกสองร้อยเจ็ดสิบหกคนไปได้หมดเลยแสดงว่าเป็นเรือลำใหญ่กว่าเดิมและดีกว่าเดิมและคนบนเกาะเนี่ยก็นำสิ่งของที่จำเป็นเนี่ยมาใส่เรือ สิ่งที่เราเคยสูญเสียไปสิ่งที่เราต้องสละไปในช่วงเวลาแห่งมรสุมนั้นพระเจ้าทรงคืนให้เมื่อเราทำในสิ่งที่ดีต่อไปทำในสิ่งที่ถูกต้องต่อคนรอบข้างต่อไปไม่ว่าเขาเคยทำอะไรกับเรามาก็แล้วแต่ แต่ที่แน่ๆก็คือว่า เกาะมอลตานี้คนบนเกาะนี้ได้ชื่อว่าคนป่าเนี่ยเพราะว่าไม่มีใครปกติจะเดินทางไปที่นั่นไม่รู้จะไปติดต่อสัมพันธ์อะไรกับคนเหล่านี้ใช่ไหมครับอยู่ห่างไกลมากเลย แต่พระเจ้าอาจจะใช้มรสุมในชีวิตเนี่ยพัดเข้ามาสู่ชีวิตของเปาโลเพื่อจะนำทางเปาโลไปสู่เกาะมอลตานี้ไปสู่ สถานที่ที่มีคนบางคนที่เขาถูกมองข้ามอยู่ สถานที่ที่มีคนบางคนไม่เคยคิดจะไปหาพวกเขา แต่วันนี้มรสุมชีวิตที่พระเจ้าอาจจะให้เข้ามา เราอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเกิดขึ้นกับเรา แต่มันอาจจะพัดพาเราไปสู่ใครบางคนก็เป็นไปได้ ที่เขาอาจจะมีความจำเป็น ที่จะต้องได้ยินข่าวประเสริฐ ที่เขาอาจจะมีความจำเป็นที่ที่จะต้องได้รับการรักษาให้หาย ที่เขาอาจจะมีความเป็นเจนความจำเป็นที่จะต้องได้รับความหวังอย่างใดอย่างหนึ่ง ในการที่จะพลิกฟื้นชีวิต แล้วก็กลับมาสู่ทางของพระเจ้า วันนี้มรสุมชีวิตที่เข้ามาสู่ชีวิตของเรา อาจจะ มีเป้าหมายที่เกินกว่าที่เราเข้าใจ อย่าเพิ่งท้อแท้ใจ อย่าเพิ่งหมดหวัง หรืออย่าเพิ่งคิดว่าฉันแย่แล้ว ฉันดวงซวย ฉันไม่ดีอะไร ฉันทำผิดอะไร หรือถึงต้องเกิดมรสุมชีวิตกับฉัน มรสุมต่างๆ มีเป้าหมายถ้าเราอยู่ในทางของพระเจ้า วันนี้สิ่งที่เราควรถามไม่ใช่ทำไมจึงเกิดสิ่งนี้ แต่สิ่งที่เราควรถามคือทำอย่างไรเมื่อเกิดสิ่งนี้ ดีไหมครับพี่น้อง หันไปบอกคนข้างๆครับ อย่าถามว่าทำไม แต่จงถามว่าทำอย่างไร อย่าถามว่าทำไม คำตอบมันไม่ได้ช่วยอะไร <laughs> แต่จงถามว่าทำอย่างไร แล้วคำตอบมันจะเปลี่ยนมรสุมให้กลายเป็นพระพรในชีวิตของทั้งตัวเราเอง แล้วก็ทั้งของคนอื่นๆ ที่มรสุมจะพาพัดเราไปสู่ชีวิตของพวกเขาด้วย มรสุมอาจจะทำให้มรสุมของคุณอาจจะทำให้ใครบางคนเนี่ยรอดตายก็เป็นเป็นไปได้ มรสุมของคุณอาจจะทำให้คุณมีโอกาสได้นำสิ่งดีๆไปสู่ชีวิตของใครบางคนก็เป็นได้ เหมือนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเปาโลในเวลานี้ มรสุมในชีวิตของเปาโลกลับทำให้เปาโลได้เข้าไปหาคนที่ไม่เคยมีใครคิดอยากอยากเข้าไปหา แล้วก็ทำให้เปาโลได้ช่วยพวกเขาให้รอดพ้นจากปัญหาในชีวิตของพวกเขา ในปัจจุบันนี้ครับ ถ้าพี่น้องเข้าไปใน Google นะครับ แล้ว search คำว่า Church มันต้องใช้ภาษาอังกฤษหน่อยนะ Church คือคริสตจักรนะ Church on Malta Island แล้วจะพบว่ามีชื่อของโบสถ์นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับอัครทูตเปาโลเนี่ยเป็นร้อยร้อยโบสถ์เลยครับ แทบจะทั้งเกาะตอนนี้เป็นคริสเตียนไปเรียบร้อยแล้ว มันผ่านมา สองพัน ปีเนี่ย ผมว่าคนทั้งเกาะเนี่ยคงจะได้ยินเรื่องราวเหล่านี้ เพราะมันเป็นความจริงที่เกิดขึ้นเนี่ย แล้วในที่สุดเนี่ยข่าวประเสริฐก็แพร่ไปทั่วเกาะ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากอะไรครับ มรสุมที่เข้ามาลูกนั้นแหละที่เปาโลได้รับ เปาโลไม่เคยโอดครวญว่ามันไม่ยุติธรรม เปาโลไม่เคยโอดครวญว่าผมทำผิดอะไร ผมทำตามพระองค์ทุกอย่าง แต่เปาโลใช้มรสุมให้เป็นประโยชน์ต่อชีวิตของผู้อื่น ขอเราร่วมใจกันอธิษฐานครับ พระบิดาเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลาย ทุกๆคนก็ต้องเผชิญกับมรสุมด้านใดด้านหนึ่งในชีวิตไม่วันใดก็วันหนึ่ง บ่อยครั้งทีเดียวที่พวกข้าพระองค์เองอาจจะรู้สึกเหนื่อยท้อใจหรือว่าหมดกำลังกับการที่ต้องเผชิญกับมรสุมเหล่านี้ ขอพระองค์ทรงโปรดประทานกำลังให้พวกข้าพระองค์ใหม่ ขอพระองค์ทรงโปรดประทานวิสัยทัศน์ ทัศนคติและความเข้าใจให้พวกข้าพระองค์ใหม่ ที่จะรู้ว่าพระองค์ทรงมีพระประสงค์ต่อมรสุมเหล่านี้ ที่ข้าพระองค์จะใช้มรสุมเหล่านี้ให้เป็นประโยชน์ ถ้ามันจะเหนื่อยแล้ว ขอให้เหนื่อยอย่างเกิดผลด้วยเถิด ถ้ามันจะเจ็บแล้วขอให้เจ็บแล้วเกิดความเปลี่ยนแปลงด้วยเถิด ถ้ามันจะต้องลำบากแล้วขอให้ลำบากแล้ว คนอื่นได้รับพระพรจากชีวิตของพวกข้าพระองค์ได้ เหมือนที่คนอื่นได้รับพระพรจากชีวิตของอาจารย์เปาโลด้วยเถิด ข้าพระองค์อธิษฐานขอกำลังในการเผชิญและเอาชนะมรสุม และช่วยเหลือผู้อื่นได้ผ่านทางมรสุมที่พวกข้าพระองค์เผชิญนี้ ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระเจ้าเป็นความรัก พระจักใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ ช่วยปวงชน ความรักนั้นใหญ่หลวง เปลี่ยนดวงนามกระแสชน ฟอกล้างดวงกามล ปุถุชน พ้นราคี อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านในการเข้าสู่ที่ทำงานครับ สวัสดีครับ